สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสมองสุบอน สุผู้สุคน
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเด็กเด็ก เด็กก็บ่หลับบ่นอน ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ ทั้งนั้นกะเพราหมอป่า
ตำพริกพี่น้อง มาเห็นน้ำจิ้มยำมื้ออื่นแน่เนาะพ่อเฒ่า
ตำพริก กระเทียม สิทำยำ
มื้ออื่นเช้าพี่น้อง
มื้ออื่นถ้าตำมื้ออื่นยังบ่ทันเพราะมันหลายอย่าง เราต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ดึกๆมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้นอน
บ่ได้นอนดอกปลากะ ยังอยากครึ่งกะซ้ำพี่น้องเอ้ย เพื่อสิสุกอีกทอดปลา
ทอดซอดแจ้งก็คือสิบ่เบิดยังหลายถุงอยู่
อืมยังอีกวางสิบ สิบเทื่อทอดเนาะ หันไปทางบ่แม่นผู้ใดแท้ทางอื่นพี่น้องเจ๊สายแดกพี่น้อง เอดเลดเรียบร้อย
รับค่ะ
รับค่าเตียงแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวกูว่าเป็นทาทอนนะ อืม แดงแป๊ดๆเลยพี่น้องเอ้ย อันคือบ่เอาอันน้ำจิ้มอันตัวพ่อเฒ่าอันพ่อเฒ่าฮิปซื้อมาซะ มันมันบ่แม่นสูตรของเจ้าบ่พ่อเฒ่า
หือ
บ่แม่นสูตรของเจ้าบ่
ก็บ่ที่เขาเจ้าใส่ไอ้น้ำจิ้มไก่อะคือ เขาเจ้าสิบ่ใส่น้ำเชื่อมเพราะว่าน้ำจิ้มไก่มันสิออกรสหวานบ่ล่ะ มันสิหวานเขาสิใส่แทนน้ำน้ำเชื่อมแต่อันนี้พอดีบังเอิญเราต้มน้ำเชื่อมมาเรียบร้อยแล้วน้ำตาลสองโลสามโล เออเราก็ต้องใส่เพราะน้ำจิ้มไก่มันก็มีกระเทียมนั่นแหละน้ำกระเทียม แล้วก็น้ำตาลเป็นรสหวานๆน่ะ
อืม
อืม
มันก็บ่ต่างกันดอกเนาะ
มันบ่ต่างกัน
ต่างแต่ตัวต่างแต่ตัวหนึ่งเราเฮ็ดเองเนาะแม่นบ่
คือเราอันนี้ อันนี้เราเฮ็ดเองเราก็ใส่ทั้งกระเทียม ใส่ทั้งกระน้ำกระเทียมดองอีก ใส่น้ำเชื่อมมันก็หวาน แต่ว่าถ้าความหวานบ่พอเราจั่งสิใส่ตัวนั้นเพิ่ม น้ำกระเทียมดองก็หวานเหมือนกัน
สาวจ่อยหาลูกมาตำรอบดึกอีกแล้วพี่น้องบ่ได้นอนดอก
อย่าเอาหลายมาทวนนะแค่ตำใส่ซื่อ
อ้าว
อย่า
เออ
อย่าเอาหลายปานนั้น เอาสี่พักเอาส่ำนั้นแหละ หั่นส่ำข้อมือข้อมือ
นางกำลังสิตำเห็ดเข็มทองพี่น้อง
เห็ดทองพี่น้อง
เอ้า สนั่งตีนไข่ ตีนเจ้ซ้ายแดก
เห็ดทองเข็มค่ะ
บรรยากาศดึกดื่นเที่ยงคืนพี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
อาจจะลองทองทองวะ
เตรียมงานเตรียมให้พร้อมมื้ออื่น พอมื้ออื่น
สิลวกใส่จ่อย
เวียกมันก็หลายวุ่นวายสาละวน
ห้า
มันสิบ่ทัน มีหยังก็ต้องเฮ็ดตั้งแต่มื้อนี้ เตรียมไปนำเพื่อมื้ออื่น
สิลวกใส่นั่นบ่
อืม ประชาทงเนาะหลายคน
อืม อืม
ห้ามกัน ห้าม
อืม
ปักตรงนั้นได้ เวลา
เสียงครกเสียงสากดังสนั่นพรั่นพื้น
ก็ห้าอัน
โอ้ปวดแขนเด้อจ้อย ปะดงเอ็งขึ้นแล้วนี่ปวดแขน กินมันแล้วปะดงขึ้นโลดปวด
จะตัดเส้นไปหน่อย โอเค โอเคนะ
บักนาบไปนอน หมากับบ่รับบ่นอน
เรื่องแล้วนอน
เตรียมเครื่องไว้มื้ออื่นพี่น้อง
โอ้ได้แอร์แล้ว
สาวจ่อยเรากำลังสิลวกเห็ดเข็มทองพี่น้อง มันไปไสแหละ กูสิลวกแล้วก็
สวัสดีพี่น้อง
ป๊าดโธ่
เหนื่อยมั้ง
เอาคลิปจนสิจบเราก็สิมาสบายดีเบิ่งเอาพี่น้อง
มากเลยครับ
ให้มัน
ไม่ใช่ปะ
เออ มันฮอดแล้วก็
เอ๊ะ
มันฮอดแล้วก็จวดแล้วนะ
อ๋อ ห้องหอมใช่ไหม อืม ตัดสมุดถั่วไปนะ อืมซื้อ นั่งมาซื้อ
อืม
อืม
อืมลวกต่อไป พร้อมพี่น้อง ตำ
พี่น้อง
อื ม แดงค่ะคณะ
สบายดีท่านผู้ชมพ้อกันรอบเดึกพี่น้องเมื่อเป็นเที่ยงคืนแล้วบ่ ยังอยู่ในครัวคือเก่า
เที่ยงคืนแล้ว ยังบ่ได้จากไปไส
อืม
อยู่บนเก่าบนเดิม
เมนูรอบดึกแบบบ่มีหยังนอกจากตำ เปรี้ยวเปรี้ยว
ตำเห็ดเข็ม
ตำเห็ดเค็ม
เห็ดเข็มทอง
อืมมะนาว
เชฟคือเก่านะพี่น้อง เชฟกระทะเหล็ก เบางามเอ้ยหานอนเด้อมื้ออื่นบัดสิเหงาเหงาโงย
ถั่วพี่น้อง อันนี้คือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเฮาสิเฮ็ดยำล่ะแต่ว่าเฮาสิ
ใส่ตำเห็ดเข็ม
ใส่ตำ บ่มีน้ำตาลปี๊บดอก พอ
อืม
น้ำปลาละ
ปรุงรส
อ้าวบ่ได้ใส่เส้นมะฮุ่งหวะ
จะคือบ่ใส่หมูยออีกเนี่ยพ่อเฒ่า
ใส่ อันนี้คือผงนัวใส่บ่หลาย
ใส่น้อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ยังบ่ได้ใส่อิหยัง การและคนเนาะ ใส่น้ำเชื่อมนิดนึง
แต่น้ำเชื่อมมาบ่จะเค็มอืมจะเค็มทงให้เค็มหนึ่ง
สองว่า
เจ๊หากระหมุดขึ้นมาแต่บ่นอนพี่น้อง
นอนให้ยุงกิน นอนกับหมา มา
กูกูนอนไปพี่น้อง นอนเที่ยงกันลองสองนะ
นอนกับรับสมดอกยุ่งหุม
นี่ไง เมนูของเรา หมูยอกับเห็ดเข็มทอง
อืม
ใส่ลงไป
น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย
เชฟกระทะเหล็กเฮาสิบ่ได้นอนดอกคืนนี้
น้ำกับท่านอาบอย่าว่าหลาย
<laughs>
บ่ต้องอาบเลย
เออ
หาเหมือนเช้าทีเดียว
อืม
เอาแม่นผู้ใดลากกันมาอีกแล้วเด้อเด้อเด้อ คือบ่จักหลับจักนอนเนาะ
บ่ได้เบิกเวลาเวลามันเนาะไอ้เว้ย
นั่ง มาทอดปลานี่เด็กน้องคือทอดปลา
อืม
หมอเขานอนตื่นมา อีนางสิมอบหน้าที่ให้เนี่ยมาทอดปลาเด้อ
มาเลยจ้า
ตั้งแต่หัวแรงคนนี้นะข่าวเดียวนี้ยังบ่ได้แล
มาก้าวเข้าสู่เลยจนหัวโน่เลยนี่แต่หัวแรงจนหัวโน่
ตัวแรงตัวแรงกินหัวไข่
<laughs> กลายสู่หัวโน่ <laughs> กลายหัวโน่เป็นหัวไข่แล้ว
อีดุย อีดุยไปแม่เมื่อนำผู้เจ้ามา
ว่า
เอ้า เด้น่ะมาพริกแน่เอาไว้ใส่ตะเฮงนั่นแหละ
นี่คำบอกช่วงนอนก็กินกาแฟก่อน
คือสิช่วงนั่นแหละ
พอดีเลยค่ะ
ในเวลา
เดี๋ยวลา
ฮาลี
ไม่กูมาเปลี่ยน
เปลี่ยนกันนอนบ่
ถอดมันแหละเลยนะ อันนี้ ถอดเบิดนั่นแหละถอดใส่เปลี่ยน
เจ้าได้พอทมีเบิดเวลาบ่หรือว่าแนวใด
เออนี่นี่นี่มองมอง
หรือว่าแจ้งกึก
ให้มัน ให้มันเสด็จน้ำแล้วเอามาใส่
เอาไปเอาจานใหญ่มาใส่แม่
นี่สิบอกไหม
อืมนี่แหละพี่น้อง
อันพอดีนะ
ทอดถั่วแรงจน
อันใบ ขาวๆนะ ปุ๊บ จะเอาสุนัขมาลงเด้อ นี่ปุ๊บคือเขาเห็นเป็นสัตว์เป็นสัตว์
คำมันลายคำมันลายแล้วก็โปกเป็นชั้นขึ้นไปอีก
เดี๋ยวก่อนสิบอกดอก
อืมให้เชฟเพิ่นบอก
เอาจานมาใส่ไหมอยู่ใส่จานใหญ่
ใส่ถ้วยเข้าแล้วนะ
อ่ะ
จานไปใหญ่อยู่ใส่จอย
อื
เฮ้ยใบหน่อยเห็นได้ในมันตีนตัวน่ะ
มพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันละคือเป็นแบบนี้
แล้วแซ่บเหรอ
ชิมมึงดูเจ้ รสชาติมันเป็นจั่งใด
ไอ้เจเป็นไงมา
ตายมา
หาใครเหรอ
ตายไปหาใครบ้า
คนก่อนเจ๊ เขาเจ๊นำไปลงไปบ่ทันคน
อืม
ตาพี่น้อง <laughs> สังเกตตา
ตาลุกเป็นไฟเลย
อืมเนาะ
จอยคือ
มันมาลูกเป็นไฟอย่างเดียวพี่น้อง
เฮ้ย
จนส่วงว่ะ
มันสิทะลุออกมาแต่โบกเลย
เออเหยียบตีน
ยาเป็นไพ่นะ มา แซ่บโคตรโตๆหรือมั้ง
อุ้ย
เห็นปะ
โอ้ยผักสองตอนจะเอาไปเฮียงเนาะผัก
<laughs>
ใส่ถ่ายคลิปซื่อ
โอ้ย
พักซะ
อืม
ผักสองเส้นก็เอาใส่
ตามลืมตามลืมบ่
แม่น
พักสองตอน
จำเฮ็ดก่อนไป
น่าน่าตื่นมามาไล่เบา พักสองตอนสามตอนอยากยิบนะโน่จอบอยู่ <laughs> จอบ
แปลเบี้ยงมาจอย
เอาไป
เอา
ซีมแล้ว มามามา
ที่ใส่จอย
ซ่อมด้วยนะ
อาจับเนาะ
บัว
เจ
แม่กันแม่
<laughs> ตอนนี้ก็ ต่อตอนเช้าพี่น้อง แจ้งนะพี่น้อง
เป็น
ห้าโมงกว่าแล้ว สภาพแต่ละคนนั่ง ที่ใส่แดงเขายำมาหุงพี่น้อง
คนกันกินแขก
กำลังแจ้งกำลังเริ่มชนละวนแล้ว ก็สิมืดๆหน่อยหนึ่งเนาะ
เอามาหลาดไปได้อยู่ทางนั้น
กล้องซอซื้อบ่อยากแจ้งปานใด
มีของเขาเขานะเขา
โคลัมหีดำเลย
บอกบอกกัปตัน <laughs> เปิดมามาท่าน
เพิ่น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 ห้องก็บ่ได้ห้องสไปได้ห้องเจเจได้นะ
เออ
ฟังเสียงไก่ดอกมันคัน
ห้องเจเจอำมาลา
คนผัดคนต่อกันอยู่เทิงเฮือนไก่ผัดขันอยู่เทิงไก่
ม่วนมาพี่น้องเสียงเบากัปตันนี่
เปิดตู้เลยนะจะบาท
สุดขี้สุดโต๊ดเพิ่นอะไรเนี่ย
ไม่เท่าใจหายขับไล่ลูกเคยดี
อืม
ยามไม่เท่าใจดี แต่งลูกสาวน้ำเอิญไอ้บกคืนดอกลาคืนสั้นแล้วไม่ท่าจม
อืม
ขันบกขาไม่เท่าทิมเสียแล้วสีบอเมียลาเอ้ย
เออม่วนได้
แม่ผู้ชิม
พี่น้อง
อีหลา
น้ำยำ
โอ้ลำผู้ไทยมันหลดเช็คกองหลด
ว้าว
ผักยังไงบัวผัก
สีหมกพริก
บัวผักโตแหละ
สีน้ำยำมีแต่หมกพริก
หนาวเด้อแม่ปลาเนี่ยจะไปทางใดบ่เลยเนาะเย็นหนาว
แต่โคโค่
อ้าวพระพายุไอ้พายุที่เดียว
อีเดียวยังพายุกันพายุ
พอทบอยฮาลงครัวเองมื้อนี่ทอดปลาพี่น้อง
เที่ยวเฮาเห็นคือนี่
เดียว
เขาก็เอาพายุยัง
พายุแต่โป้
พายุยังกับพายุ
หมุนเลยพายุแต่โป้
พายุยังกับพายุ
คือเป็นอย่างนี้เฮาอ่ะ
ละหวกครบถ้าเป็นภาษาอังกฤษกะละหวกครบพายุละหวกครบ
น้ำพ่อแต่โป้
แต่โก้กับละหวกครบ
พายุละหัวกบ
พี่น้องข้างในก็
ภาษากับเป็นภาษาเตะโซ่นะ
ซอยจี
อังกฤษแต่โป้น่ะ
คนกระตกพี่น้องเอ้ย
เออ
ตกดินยามเช้า
โป้เฮาโป้แม่ ที่แค่ละหัวกบจำพ่อนี่มันเป็นหัวดักลงแต่โตมันจะคือโอ้หมุนจะคือจะคือปลาดุก
แนวสื่อ
ยกข่าวว่า
อ้าวพายุวีเดียวเลยเบิดเลยจะมองนะพวก
สาวคนนะครับไปจกเขาน้องสลากับน้องดาวประเจิดจกเขาดาวไปหมุนยังมาหัวน่ะนะ พาเขาพี่น้องไว้ถวายพระมื้ออื่นเช้า
อันนี้พาเวน
พระเวนบ่
ตัวนี้พาจำหัน
เออพระจำหันอันนี้พระเวนอ๋อก็เดี๋ยวพระจำหันเบอร์สอง
เดี๋ยวข้างล่าง
มีพระเวนกับพระจำหันพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง อันนี้แม่นเป่าเป่าตัวนี้
บ่ เออ
ได้
จะขออำลาพาจากเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามช่องยายเงิงเนาะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง